สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนลนะคะ
รอบนึง
เราก็มาถ่ายต่อเนาะ
ได้อย่ามาขนาดนั้น
ออกข้างคุณดีกว่า
แต่งอยู่ขนาดนั้นแต่งอยู่มันน้อยโพดอมน้อยโพด
มันเบี้ยวมันเบี้ยวอันแบบเขาอันเล็กเขามันเบี้ยว
เอาไม้ใส่ด้วยกัน เอาแบบใส่ว่าพิษเอาไม้ใส่ด้วยกัน
เขาห่มก็จะออกห่มเลยเนาะ
โอ้ปาเทศเอา
นั่งอยู่ห่มแล้วไม่อยากออกห่มเลยเนาะ ห่มแล้วป้าเพชรมันแล้วเลยนะ
โอ้โอ้โอ้นี่
ที่เจ้าของเขาห่มแล้วนั่งสมาเกอร์อยู่
หัวหน้าช่างสั่งงานแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ
อู้งาน
โจ้ในแบบนี้
เสียงแล้วนะคะ
โอ้
กลับบ้าน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ FC ทางบ้านชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ
ถ้าโดนก็โดน
ด้วย09279475263
ฮะ
อดิศักดิ์แฟมิลี่
แม่นแล้วร้อยรอบไปแล้ว
น้ำมนต์โทรมาลุง
นู่นตาซาน ตาชาญนะคะ นู่นตาชาญ เดินมายังรอเลย
คือไฟแบบนั้นขาด แบบสั่นได้
ตาชาญก็มาแล้วนะครับอยู่นู่นนะฮะ ตามมาแล้ว
แต่งยังใส่เสื้อเข้าในยังรอเลยตาชาญ
ตอนนี้คุณตาจะแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษนะฮะ
รอทุกวันเลย
หล่อ
เดี๋ยวนี้คุณตาแต่งตัวรอทุกวัน
แต่ละเม็ดอยู่ใจ โจ้ทางไหนโจ้
ตอนนี้ไม่มีใครห้าวแล้ว
ไปมัดเม็ดเด้อบัดนี้
โอ้โหเสียง มากับเสียง และควัน
มาพร้อมเสียงและควันนะคะ
โอ้โหพี่ชัยเอาผมแล้วฮะรถอุตส่าห์ไปล้างมาเมื่อวาน
ควัน ประกา ศสักดาที่สุดเลย <laughs> ว่ามาแล้ว
อุตส่าห์ไปล้างรถมาเมื่อวานไปนู่นไปเลยควัน
งานผู้หญิงมาแล้ว งานผู้หญิงมาแล้วงานผู้ชายกำลังจะ
เจตนาหรือเปล่า
<laughs> สงสัย
เสร็จ
สงสัยเจตนาเรานะคะ
แกล้งแล้ว โอ้
เราไปล้างรถมา
อุตส่าห์ไปล้างรถมาเมื่อวานนะ เอาแล้วแอดไน
จับโจ้
ดับ
ดึง
เดี๋ยวนายแป๊บนึง ระวังมือ
เฮ้ย
โอ้โอ้ย
เฮ้ย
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 โอ้ย
เฮ้ย
เข่าแตกด้วย
โอ้เจ็บเข่าเจ็บเข่าเจ็บเข่า
เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยไม่ใช่บูสลีนะครับ
เฮ้ย
เอ้
โอ้ย
ย
แต่จังขึ้นปฏิหายนะ
เฮ้ย
ยอด
อันนี้คือเวลาโกรธเมียใช้ท่านี้ใช่ไหมตีเข่า
ไหนถึงกับของขึ้นเลยนะ
โอ้ยเจ้าประจำเข่าคอยเชื่อมเมื่อนแต่มือผูก
<laughs> แอดในใจร้อนมากนะขนาดเลือดเขาเข้านะครับโอ้ย
โอ้ ยยังล่ะ
ลุงพลสะดุด
เจ้าอย่าบังเจ้า
ไปเบิ่งดีกว่าไปยาก
เจ้าอย่าบัง
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยเอาอีกแน่
ถึงขั้นบ่เบิ่งเลยเด้อลุง
ท่านบ่เบิ่งเลยเด้อ
ลุงพลอีกมาแล้วโอ้โห เสร็จสับเรียบร้อยนะ
โอ้เจ้า
เจ้าจะเฮ็ดให้
เจ้า
<laughs>
เจ้าโอ้โห สุดยอด
แทนที่จะบอกลุงลุงผัดโจโจลุงเป็นคนทุบไหม
โจโจ
ให้โจหนีไงแม่
โจหนี ด้าน
เจ้ารีบหนีตัว
โจบัดบ่หนีบัดนี้
โจฟรีชีพ
โอ้ผู้ใดเฮ็ดแบบคือดีใช่ปะ
คือเอิ้นโจให้โจหนี
เอายายอยากได้อันนี้นะเอาให้สองกระป๋อง
อืม
ปูนมากอะใส่แล้วนี่
นั่นแหละ เอาปูนมากกับสองกระป๋อง
ใช่หยังอีเบะ
ไม่ใช่ปูน
อืมอืม
เอ็ดคันถม
อืม
เอาคันถมมาใส่
ทำขาตั้งร่ม
ทำการร่ม
อืม
เมื่อไรสิงหาม
เดี๋ยวพวกค่อยตัดมาแล้วแม่
ฮะ
ดูกระตารถน่ะ
ที่เลิกตามมาแล้วบ่
เออกระตารถน่ะ ไม่ต้องเจาะตูดมันเจาะแต่ปากมันพอ
เทใส่เลย
อืม
ไม่ใส่ เอาร่มใส่ปุ๊บ
ถ้าล้มมากก็แบกจุบไปโลด
อืม
ไม่มีคลิปหรือว่ายังมีแล้ว
โอ้ได้การขนาดบักน้อยนะลุงพลยิบ
อืมได้เงินมันก็เอ็ดเลยเด็กน้อย
โอ้คนอีทแจ๋ว เออ เออ เนาะ ฉลาดดีจัง โอ้คนนะ
คนน่ะคนน่ะงอกแงกงอกแงกอยู่หัวรถ
คนนะ
มันนักค่ะ
แน่นอน
มันนะ
โอ้ยนะ
หลานเพิ่นนั่นน่ะ
ลูกบ้าวอันนั้นล่ะ
บ่แม่นลูก เพิ่นบอกว่าเป็นหลาน
เป็นหลานนะยาย
หลานช่าง
หลานชาย
บอกเขาอีกคน
ฝึกมาตั้งแต่เด็ก
มีคลิปอะไรดูไหมคลิปอะไร
มาตั้งแต่หัวเท่ากับปั้นเลยนะคุณว่ามันบอก
ลูกบ้าวอันคือว่าลูกบ้าวอันนี้เนาะ
บ่แม่นคนนี้
พี่โจซอสเด็ดเหรอ ฮะ
ซอสเด็ด
ซอยกันมาแล้วนะพี่น้องเพิ่นฮอนเพิ่นฮอน
เดี๋ยวพากันเจ้า
เฮ็ดไปไหน ซอยเฮ็ดไปไหน
ถมถมถม
โอ้ยให้ซอยเฮ็ดไปไหนซอยไปไกลๆหรือซอยไปเฮ็ดอีหยัง
โอ้ถมดินไปเลยเสียมไผเสียมมัน โอ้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 
ลวดมา ลวดมา
เอารุ่นไอ้คู่นะยายฮันนี่
นะลวดนะคุนี่
ใครมัดลวดเป็นอ่ะ
ครับ
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ